การตรวจสอบธาตุอาหารหลัก NPK ในดิน ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมน้ำดิน นำดินมาบดให้ละเอียดเป็นผงโดยบดในโกร่งบดสาร เมื่อบดเสร็จแล้วนำไปร่อนเพื่อเอาส่วนที่ละเอียดที่สุดไปใช้ จากนั้นใช้ช้อนตวงตัก นำดินที่ได้ไปใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ เมื่อใส่ดินเสร็จแล้วนำน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มบรรจุขวดที่เตรียมไว้ เติมใส่ในภาชนะ การเติมน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มบรรจุขวดนะคะ โดยครั้งแรกจะเติมลงไปครึ่งขวดหรือปริมาณ 500 มิลลิลิตร จากนั้นเขย่าเป็นเวลานาน 3 นาที และครั้งที่ 2 เราจะเติมลงไปอีกจนครบ 1,000 มิลลิลิตร จากนั้นก็ปิดฝาเขย่าอีก 1 นาที เราก็จะได้น้ำดินที่พร้อมตรวจสอบแล้วนะคะ ต่อมาเราจะนำน้ำดินที่ได้ไปตรวจสอบความเป็นกรดด่าง โดยใช้น้ำยาเบอร์ 12 นะคะ ถ้าน้ำดินเป็นกรดค่า pH จะต่ำกว่า 7 น้ำดินจะมีสีเหลืองไปถึงเขียว แต่ถ้าน้ำดินเป็นด่างค่า pH จะมากกว่า 7 น้ำดินจะมีสีม่วงไปถึงม่วงแดงค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การตรวจสอบธาตุอาหารหลัก การตรวจยูเรีย ไนโตรเจน ใส่น้ำดิน 0.25 มิลลิลิตร และน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มบรรจุขวด 0.5 มิลลิลิตร ลงในหลอดทดลอง จากนั้นเติมน้ำยาเบอร์ 5 ลงไป 1 หลอดดูด ต่อด้วยน้ำยาเบอร์ 6 1 หลอดดูด และน้ำยาเบอร์ 7 1 หลอดดูด จากนั้นปิดจุกและเขย่าให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราจะทำการเปิดจุกออก แล้วนำไปแช่ในน้ำเดือดเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ และรอเปรียบเทียบสี เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนำไปเทียบแถบสีด้วยแผ่นเทียบสีมาตรฐานนะคะ
การตรวจสอบแอมโมเนียมไนโตรเจน
ใส่น้ำดิน 0.25 มิลลิลิตร และน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มบรรจุขวด 3 มิลลิลิตร ใส่ลงในหลอดทดลองโดยใช้หลอดดูดพลาสติก เติมสารเบอร์ 1 ลงไป 1 ช้อนตวง โดยใช้ช้อนตวงที่เป็นสแตนเลสนะคะ จากนั้นปากปากช้อนให้เรียบแล้วใส่ลงไปค่ะ ต่อมาเติมน้ำยาเบอร์ 2 ลงไปอีก 2 หยด จากนั้นปิดจุกเขย่าให้เข้ากันและทิ้งไว้ 5 นาที รอเปรียบเทียบสี เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนำไปเทียบแถบสีด้วยแผ่นเทียบสีมาตรฐานนะคะ การตรวจสอบไนเตรตไนโตรเจนค่ะ ใส่น้ำดิน 0.25 มิลลิลิตร และน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มบรรจุขวด 3 มิลลิลิตร ใส่ลงในหลอดทดลองโดยใช้หลอดดูดพลาสติก เติมน้ำยาเบอร์ 3 ลงไป 1 หลอดดูด เติมสารเบอร์ 4 ลงไป 1 ช้อนตวง โดยใช้ช้อนตวงที่เป็นสแตนเลสนะคะ จากนั้นปากปากช้อนให้เรียบแล้วใส่ลงไปค่ะ ปิดจุกและเขย่าให้เข้ากันทิ้งไว้ 5 นาที รอเปรียบเทียบสี เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนำไปเทียบแถบสีด้วยแผ่นเทียบสีมาตรฐานนะคะ การตรวจฟอสฟอรัส ใส่น้ำดิน 1 มิลลิลิตร และน้ำยาเบอร์ 8 2 หลอดดูดลงไปในหลอดทดลอง จากนั้นปิดจุกเขย่าให้เข้ากันและทิ้งไว้ 5 นาทีรอเปรียบเทียบสี เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนำไปเทียบแถบสีด้วยแผ่นเทียบสีมาตรฐานนะคะ การตรวจสอบโพแทสเซียม ใส่น้ำดิน 0.5 มิลลิลิตร จากนั้นเติมน้ำยาเบอร์ 9 ลงไป 2 หลอดดูด ต่อด้วยน้ำยาเบอร์ 10 ลงไป 2 หยด และน้ำยาเบอร์ 11 ลงไป 1 หลอดดูด จากนั้นปิดจุกและเขย่าให้เข้ากันทิ้งไว้ 5 นาที รอเปรียบเทียบสีค่ะ เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนำไปเทียบแถบสีด้วยแผ่นเทียบสีมาตรฐานนะคะ ข้อควรสังเกต ถ้าไม่มีตะกอนขุ่นเลยแสดงว่าไม่มีโพแทสเซียม ถ้ามีตะกอนขุ่นแสดงว่ามีโพแทสเซียม ตะกอนขุ่นมากมีโพแทสเซียมมาก